วการย่างนี้เนาะตัวชาวภูมาหลัอินังก็โปรดเดนดีเจเอาโปรดเดนฟิลิปโป่เนี่ทีก่ก็รล้อุ้ยตาตัวชาเขาบิวมาขายตัวชาพเนอาจิชลามโลอพี่น้องครับเราจะมาฟังเพลงบทค้าแต่พระบิดาที่มีความยาวนานมาร้อยกว่าปีแล้วนะครับในการนําโดยโรดเดนดีเจและก็ผมจะลองดูนะครับยังไงก็เชิญรับชมรับฟังได้นะครับ